ตำรวจคนละครึ่งเป็นผู้เสียหายก็ไม่รอดถูกรีดแบบเป้รักผู้การ 140 ล้านพนักงานสอบสวนขอหน้าตาเฉยถ้าได้เงินคืนมาแบ่งกันอย่างยุติธรรม 50 50 นายกเศรษฐาผบ.ตร.ว่าไงจะปล่อยให้เป็นแบบนี้อีกนานเท่าใดไม่อายประชาชนและชาวโลกบ้างหรือ
ครับดีครับ
ครับสวัสดีครับสารวัตร
ครับ
สะดวกคุยไหมครับ
คุยมาเลยคุยมาเลยเร็ว
โอเค
ครับ
คือผม ที่มีคดีกับ เรื่องคดีฉ้อโกงอะครับที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็มาโกงเงินเอาเงินไปแสนกว่าบาทอะครับ
เออแล้วเป็นไงก็วันนั้นมาตกลงกันแล้วมันว่าเขาว่าไงอ่ะ
ก็ที่ทำสัญญากันว่าจะชดใช้เดือนละ20,000
อืม
ก็คือกำหนดเมื่อวานนี้ก็คือเขาไม่ได้ใช้ไม่ได้ชดใช้ครับ
อ่า เอาอีกแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยจะมาปรึกษาว่า ยังไงต่อดี
เหรอ โอ้ยก็แบ่งสวัสดิ์ดิแล้วเดี๋ยวสวัสดิ์ แบ่งคนละครึ่งเดี๋ยวสวัสดิ์จะทวงให้
แบ่งยังไงอะ
เออมันต้องคนละครึ่งดิวะ เออ
<laughs>
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่งั้นไม่ได้คืนหรอกโอเคตามนี้คนละครึ่ง
อืม คือละครึ่งคือยังไงฮะ
เอ้าได้มาก็คนละครึ่งไง
หมายถึงว่า100,000คือคนละครึ่ง
ทำไมรู้ว่าได้มาทุกบาททุกสตางค์อะคนละครึ่ง
อื
ทวงเองไม่ได้อ่ะมันต้องคนละครึ่งดิเออ
ม ไม่ก็ งั้นผมดำเนินคดีจำคุกไปเลยละกัน
จำคุกยังไงอ่ะเอาวันนั้นเราไปยอมเขาแล้วอ่ะ
อ้าว ก็ในสำนวนที่ลงบันทึกก็คือให้ผมดำเนินคดี
เออก็ดำเนินคดีไปดิเอาไงก็เอา
ครับ
เออ
ก็คือผมไม่รอแล้วอ่ะผมถ้าทำอะไรไม่ได้ผมก็
พอไม่ได้ปุ๊บ ก็ไปทวงเขาที่บ้านดิเออ
อืม อ๋อ
เออไปทวงเลยที่บ้านน่ะเอาตังค์กูคืนมาเอาเมียไปด้วย
<laughs>
ช่วยกันทวง
ต้องอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เออเอาอย่างเนี้ยเอาได้แล้วก็ว่ากันเอา
ก็ ดำเนินคดี
ตามนี้แหละเอาขับรถอยู่เดี๋ยวก็ว่ากันเออ
จำคุก ครับ อ๋อครับ โอเค
เออ